เฮ้ย รู้ไหมว่าคำไทยที่เราใช้กันทุกวันเนี่ย มีที่มาจากภาษาแต้จิ๋วด้วยนะ
จริงดิ น่าสนใจมากเลย แล้วมันเกิดยังไงหรอ
ก็อย่างที่รู้กันว่าคนจีนอพยพเข้ามาไทยหลายร้อยปี โดยเฉพาะคนแต้จิ๋วจากทางใต้ของจีนนี่แหละ เขาไม่ได้แค่เอาน้ำเต้าหู้กับก๋วยเตี๋ยวมา แต่เอาภาษามาแจกจ่ายด้วย เลยทำให้ภาษาไทยมีคำฝากจากแต้จิ๋วเพียบเลย
อ้าว แล้วแปลว่าเราใช้คำจีนในชีวิตประจำวันโดยไม่รู้ตัวเลยเหรอ
ใช่แล้ว นี่แหละที่เรียกว่าวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนแบบสุดๆ ระหว่างไทยกับจีน งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่า มีคำไหนบ้างที่เราใช้ทุกวันโดยไม่รู้ว่ามันมาจากแต้จิ๋ว
โอเค งั้นเล่าเรื่องอิทธิพลของแต้จิ๋วให้ฟังหน่อยสิ
คนจีนที่มาไทยส่วนใหญ่ก็มาจากแต้จิ๋วหรือที่เรียกกันว่าเฉาโจวทางใต้ของจีนนั่นแหละ เขาไม่ได้แค่เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวมาฝาก แต่เอาภาษาและวัฒนธรรมมาผสมกับไทย จนกลายเป็นของใหม่เลย
แปลว่าคำไทยที่เราใช้กันทุกวันนี้ก็มีรากมาจากแต้จิ๋วใช่ไหม
ถูกต้อง งั้นมาดูตัวอย่างคำกันเลยดีกว่า
โอเค เริ่มแรกเลย เก้าอี้ เก้าอี้ที่แปลว่า เก้าอี้ใช่ไหม
ใช่เลยคำว่าเก้าอี้มาจากแต้จิ๋วตรงตัวเลย แสดงให้เห็นว่าแม้แต่ของใช้ในบ้านก็ยังมีรากเหง้าจากแต้จิ๋ว
แล้วก๋วยเตี๋ยวล่ะ คนไทยชอบกินกันมาก
ใช่แล้วคำว่าก๋วยเตี๋ยวที่แปลว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็มาจากแต้จิ๋วเช่นกัน แถมยังเป็นเมนูโปรดของหลายคนด้วย
แล้วจับกังล่ะ เคยได้ยินบ่อย
จับกังเป็นคำเรียกคนงานก่อสร้างหรือแรงงานหนักๆนั่นแหละคำนี้ก็มาจากแต้จิ๋วเหมือนกัน
ๆ แล้วซวยล่ะ เห็นใครๆก็พูด
ซวยแปลว่าโชคร้ายหรือเคราะห์ร้ายคำนี้ก็มาจากแต้จิ๋วเหมือนกัน ถ้ารู้สึกซวยก็บอกได้เลยว่าเป็นอิทธิพลจากแต้จิ๋ว
แล้วถ้าอยากพูดว่าโชคดีล่ะ
เฮงนั่นแหละ แปลว่าโชคดีหรือรุ่งเรืองคำนี้ก็มาจากแต้จิ๋วด้วย
แล้วยี่ห้อล่ะ เห็นบนสินค้าเต็มไปหมด
ยี่ห้อแปลว่าแบรนด์หรือตราสินค้าก็มาจากแต้จิ๋วเช่นกัน
ว้าว ไม่นึกเลยว่าคำที่เราใช้กันทุกวันนี้จะมีที่มาจากแต้จิ๋วเยอะขนาดนี้ ขอบคุณที่มาแชร์นะ
ยินดีเลย นี่แหละคือการแลกเปลี่ยนทางภาษาและวัฒนธรรมที่เราไม่รู้ตัวกันเลย